ก็ให้ทุก
ไม่เฮ็ดเป็นเรื่องของอีทีสามสี่เฮ็ดเป็นเรื่องคนอื่นหักใจซ้ำผืนแผ่นดินกว้าง แผ่นดินสวง อ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านหลวงพ่อพระครูคัมภีระสิทธิคุณก็ได้ทราบว่าวันนี้พี่น้องชาวชุมชนบ้านแข้งของเราได้มีโอกาส
ก็คงจะได้เริ่มต้นขึ้นก่อนเวลาสักเล็กน้อยแต่ว่าอย่างไรก็ตาม เราก็รออีกสักนิดหนึ่งเพราะเชื่อได้ว่าอะไร เป็นพลังแห่งบุญกุศลเป็นพลังแห่งความเคารพ 5:30 น.เราก็เตรียมความพร้อมมารอณสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีเก็บอัฐิซึ่ง ที่หน้าวัดหายโศก อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ในวันที่ 24 มิถุนายน 2560 ที่มีพระพุทธปฏิมาพระพุทธรูปหลายๆองค์ที่เรามีประวัติเรารู้ประวัติความเป็นมา รู้ถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นบรรดาญาติโยมท่านใดที่อยากจะไปร่วม ในพิธีลอยอังคารก็เจริญพรทุกท่านได้มาจองที่นั่ง กับทางวัด ก็เหมือนกับ สิ่งที่เป็นอนุสรณ์คุณงามความดีต่างๆที่อันตรธานจากไปหายไปบนโลกใบนี้อันนั้นแหละบรรดาญาติโยมทั้งหลาย นั่นแหละชื่อว่าทุกท่านทุกคนได้ครองตนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ผู้ที่ประมาทก็พลอยแต่จะทำบาปเข็นตนเองร้ายไปทั่ว มัวเมาอยู่กับต่างๆนานาลืมที่จะสร้างคุณงามความดีฉะนั้นทุกท่านที่มาเราทำได้เช่นนี้ถือว่าพวกเราทุกคนเป็นผู้ รวมการทยอยเดินทางมา จะรออีกสักครู่ก็แล้วพอ คือจะเอาเลย ญาติโยมพร้อมแล้วเนาะ นิมนต์พระมหาชันชัยจันทูประมูล ได้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำพากล่าวคำขอเข้ามา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ผมพระมหาชาญชัยจันทูปโมจะเป็นตัวแทนคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ขออนุญาตประกอบพิธีฌาปนกิจศพของหลวงพ่อพระครูคัมภีรสิทธิคุณ การณสถานที่แห่งนี้ หากพิธีฌาปนกิจศพในครั้งนี้ ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมโดยประการใด ขอดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูคัมภีรสิทธิคุณ จงได้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ เมมพันเตมะยากตัง สามินา อนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญัง
สักครู่นะครับ ท่านหลวงพ่อทำหน้าที่กดได้เลยครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาก มากุ สมิงมเยกามังวัจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสหตังญาณสัมปโยตตุอารามนังวาสัทธารามนางวากันตารามมัน วา มารามนังวายังยังวาปนารัต สมิงสมัยเยปันโต ติอเวเตมโปหนเยวาปนัตตสมิงสมัยเยอันเยปิอัตสติก โนธัมมาหิเมธัมมากุศลปัญจขันธโตปานาขันโต โมตุปาขันโทยังกินจิรูปังอติตา ตตาปันนัง
อาจาตาวาปหิตาวาโอลติกังวาสุขุมังวา
หิตวาอภิสันติเกตวาอายา หิตังอสังคหิเตนะสังคหิต ปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญา อุปธัมโมอภุปธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโม อุปราปติจักสิกาตปรมาเทนาติอามันตโยชาสิกาโทปรมาตโตโสอุปโรอุปราปติจัก เตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเรนะเอกมูลาเยวาปนะกุศลมูเรนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอรมัน ต ปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโย โยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนา ปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
และก็ต้องขออนุโมทนาบุญกุศลกับคณะศรัทธา ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ พร้อมจิตตั้งใจมาร่วมในการประกอบพิธีในค่ำคืนของวันนี้ อาตมาภาพเองก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด นอกเสียจากขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัย ที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย ปราศจากสรรพเสนียดจัญไรทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนดีทาให้ทุกท่านทุกรูปเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทั้งสี่ประการกล่าวแล้วคืออายุ พูนผลด้วยลาภด้วยยศด้วยสุขด้วย หลวงพ่อว่า06ก็ได้ไปต่องวดเอาเด้อญาติโยม ไปต่องวดเอา ก็เลยบอก66ให้นะ06ว่าได้ไหม
พรุ่งนี้เช้าท่านสาธุชนท่านใด ที่จะร่วมพิธี เก็บอัฐิหลวงพ่อพระครูคัมภีรสิทธิคุณนะครับในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า ตี 5นะครับเวลาตี 5ก็ขอให้ ตี 5:30 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็มาพร้อมกันที่ บริเวณวัดบูรพาบ้านแค่ของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้ใจบุญ ที่จะได้ร่วมเก็บอัฐิ หลวงพ่อ ของหพานักพัฒนาของหมู่บ้าน พระผู้เป็นร่มโพธิ์เป็นร่มไทร ท่านเป็นขวัญกำลังใจ ของไทบ้านเฮา พระครูคัมภีร์ละสิทธิคุณ ผู้เป็นศูนย์กลาง ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจ พระผู้ยึดแนวในองค์พระสัมมา พระผู้เผยแผ่คำสอนพระศาสดา พระผู้ยึดมั่นปฏิบัติเรื่อยมา พระผู้เป็นครูบาอาจารย์ พระผู้ยึดแนวในองค์พระสัมมา พระผู้เผยแผ่คำสอนพระศาสดา พระผู้ยึดมั่นปฏิบัติเรื่อยมา พระผู้เป็นครูบาอาจารย์ บัดนี้ บ่มีแล้วกกไม้ใหญ่ร่มโพธิ์ไทรสูงสง่า ผู้เผยแผ่หลักธรรมะของหมู่บ้านได้โลมลง จงเหลือไว้หลักคำสอนเป็นฮีตคองสืบต่อกันดังเจตนารมณ์ท่านพระครูคัมภีร์ละสิทธิคุณ
ปรารถนา มีเท่าดวงปัญญา พาส่องใจ เปิดทาง สว่างสว่าง แต่สิ่งดีๆ พระธรรม ส่องนำวิถี ให้เกษมเปรมปรี ไม่มีภัย ไม่อาทร พระพุทธองค์ ท่านทรงสั่งสอนเสียสละ น้อมนำกับหลักธรรมะ ก็จะชนะ กับหมู่ภัยพาน เป็นแสงนำยา พาส่องใจ เสียงธรรม ได้จบลงแล้ว โอ้ดวงแก้ว แววสดใส ด้วยรักและเคารพ จากลูกศิษย์ลูกหลาน ญาติพี่น้องค่ะ
ท่านเป็นขวัญกำลังใจ ของไทยบ้าน เฮา พระครู คัมภีร์ ละสิทธิคุณ ผู้เป็นศูนย์กลาง ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจ พระผู้ยึดแนวในองค์พระสัมมา พระผู้เผยแผ่คำสอนพระศาสดา พระผู้ยึดมั่นปฏิบัติเรื่อยมา พระผู้เป็นครูบาอาจารย์ พระผู้ยึดแนวในองค์ เป็นครูบาอาจารย์ บัดนี้ บ่มีแล้วกกไม้ใหญ่ร่มโพธิ์ไทรสูงสง่า ผู้เผยแผ่หลักธรรมะของหมู่บ้านได้ล้มลง จงเหลือไว้หลักคำสอนเป็นฮีตคองสืบต่อกัน ดังเจตนารมณ์ท่านพระครูคัมภีร์ละสิทธิคุณ ให้หมู่เฮาเฮ็ดความดีตามคำที่ท่านบอกกล่าว 10 นิ้วพนมกราบลูกหลานน้อมอาลัย 44 พรรษา ของพระพัฒนาของหมู่บ้าน พระผู้เป็น ร่มโพธิ์เป็นร่มไทร ท่านเป็นขวัญกำลังใจ ของไทยบ้านเฮา พระครูคัมภีร์ ละสิทธิคุณ ผู้เป็นศูนย์กลาง ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจ พระผู้เป็นครูบาอาจารย์ พระผู้ยึดแนวในองค์พระสัมมา พระผู้เผยแผ่คำสอนพระศาสดา พระผู้ยึดมั่นปฏิบัติเรื่อยมา พระผู้เป็นครูบาอาจารย์ บัดนี้ บ่มีแล้วกกไม้ใหญ่ร่มโพธิ์ไทรสูงสง่า ผู้เผยแผ่หลักธรรมะของหมู่บ้านได้ล้มลง จงเหลือไว้หลักคำสอนเป็นฮีตคองสืบต่อกันดังเจตนารมณ์ท่านพระครูคัมภีร์ละสิทธิคุณ น้อมอาลัย